สวัสดีครับ ขออนุญาตเปลี่ยนสีกระดานก่อน สำหรับซีรีส์ชุดนี้วันนี้นะครับ มีผู้ติดตาม ขอให้เดินแต้มสูงขวานะครับ <laughs> เรามาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง หากผิดพลาดยังไงก็ขออภัยนะครับ สูงขวา ถึงขั้นต้องไปดูในเน็ตเลยแหละ ในโซเชียลเลยว่าสูงขวาเขาเดินยังไง เพื่อความมั่นใจในความถูกต้องนะครับ ก็ไปได้รูปแบบนี้มา อย่างนี้ไม่ได้นะ โดนต่อ3 10 15นะครับ เราต้องไปทางนี้นะครับ เอ๊ะทำไมน่าจะเดิน25 21ดีกว่าผมไม่ชัวร์เรื่องการเดินนะครับ ผมก็เดินตามที่มันน่าจะเดินนะ คิดอย่างนี้แค่นี้พอนะครับ เมื่อกี้ยังสองใจอยู่เลย จะไปนี่หรือจะไปนี่ดี แต่ก็เดินไปแล้วนะครับ เดินไปแล้ว ช่างมันเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ถ้ามันออกมาไม่ดีก็ว่ากันใหม่นะครับ ถ้ามันออกมาไม่ดีก็ว่ากันใหม่ แทรกไป แทรกกิน หลบไหม เห็นยัง เห็นตำแหน่งที่จะชนะยังครับ14 ไป 10นะครับ เห็นยัง พัวนะครับ เพราะว่าเขาต้องหนีหรืออุดอยู่แล้วนะครับตัวนั้นนะเราฟุกไปเลยครับตานี้ นี่ <laughs> เอ้ยไปชนะเฉยเลยนะครับท่านผู้ชม สูงขวา สูงขวา คู่แข่งยอมเลย เพราะว่าเราหลุดเดี่ยวนะครับ มานี่ ขึ้นไปนะครับ จะไปตัดหน้าซะ อ้าว ยอมให้ตัดหน้า เอาสูงไปเลย ผมจะสูงขวานะครับ ตัดให้เป็นตัดข้างสูงขวาไปเลย ไม่รู้ว่าดีไหมนะ ไม่รู้ว่าดีไหมนะครับท่านผู้ชม ตัดให้เป็นสูงขวาไปเลย ไป ก็เป็นทรงตัดข้างเราปกตินี่แหละครับ แต่มันเป็นตำแหน่งสูงขวานะครับ สูงขวาในแต้มเดินหลังจะเป็นทรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นแต้มเดินก่อนก็จะเป็นเกมก่อนหน้านี้ ขึ้นไป เอาละครับ ไปละ สูงขวา สูงขวา ขึ้นเป็นทรงเหนือเหนือเหนือ คู่แข่งขึ้นมาเตรียมยิง ถ้าไปนี่ก็เรียบร้อยครับ23 18ไปนี่ เขาตั้งท่าจะยิงเราอยู่แล้ว ขึ้นไป ตั้งท่าจะยิงเราอยู่แล้ว สูงขวา สูงขวาสูงขวา ขึ้นมา ไปครับ มานี่ ไปนี่ ขึ้นมา ไปนี่ ขึ้นมาแล้ว อุดไปตรงกลางเลย ขึ้นมานี่ ไปนี่เลย เอาแล้วงานนี้ ไปเข้าฮอตตัวนี้ใกล้ที่สุด ตัวนี้ใกล้ที่สุดใกล้ฮอตเพราะว่ายังไงเขาก็หลุดเข้าฮอตอยู่แล้วนะครับ ยังไงเราก็เอาเขาไม่อยู่ ขึ้นไป ขึ้นนี่ เขาเข้าฮอตไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ เอาละทีนี้ ต่อปิดเกม กินมา ยอมแพ้นะครับ ไปครับ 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 มานี่ ไปครับ อย่าเผลอขึ้นนะครับเขายิงเลยนะ <laughs> อย่าเผลอขึ้นเด็ดขาดนี่มาแล้วตัวนี้ หนี เอาละ เอาละเอาละ ไปนี่สอนท้าย เอามุดมาแล้วโอ้คนนี้เล่นดีเลยเฮ้ย เล่นดีนะเนี่ยขึ้นไป มุดยาวมาเลย สูงขวาสูงขวา มุดมาแล้วมุดมาอีก กินคนละตัวดีกว่านะ กินคนละตัวดีกว่า โบ๊ะเราก็กินไปอุดไว้ตรงนี้ ทำให้หมายเลข3 7 10เดินยาก2ตัวเรากัก3ตัวเขาเลยนะเขาเดินได้ตัวเดียว2ตัวเราแต่กัก3ตัวเขาไว้ ต่อขึ้นมา ขึ้นนี่ มานี่ เหมือนจะทิ้งล่มโอ้โห จ้าๆแล้วครับเห็นแล้วงานนี้ สวยสดงดงามเหลือเกินสูงขวากิน3สูงขวากิน3เลยครับงานนี้ โอ้เป็นใจเหลือเกิน ฉับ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  คู่แข่งเดินเข้าทางเองนะ กิน ไหลมาเลยไหลมา ไหลมาอยู่แล้วครับเขาต้องไหลมาอยู่แล้ว ไป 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 เรียบร้อย สูงขวากิน3เลย ไป มานี่ ไป มานี่ไป มานี่ไป มานี่ ไปนี่ มานี่ ขึ้นนี่ มานี่ ขึ้นนี่ สูงขวาดาวกระจาย <laughs> อันนี้เป็นดาวกระจายไปแล้วครับเนี่ย สูงขวานะยังเป็นแต้มสูงขวาอยู่ แต่อยู่ในเซตของดาวกระจายแล้ว มานี่ ขึ้นไปครับ มานี่เอาเลยเว้ยงานนี้ แทรกไปเลยครับ อาจจะไม่ใช่แต้มที่ดีที่สุดนะครับผมก็เดินไป แบบนี้ขึ้นไป นี่ทำไมไม่ขึ้น3ไป7เข้ามาแล้ว ต่อไป อาจจะไม่ใช่แต้มมีโอกาสทิ้งร่ม10 15มีโอกาสทิ้งร่ม10 15ร่มตกหมายเลข31เล็งไว้แล้วนะครับตอนนี้เล็งไว้แล้ว ดูความเหมาะเจาะก่อน เฮ้ยหนีจนได้เว้ยเฮ้ยไม่ใช่เขาเห็นเหรอ <laughs> เขาหนีเฉยเลย สงสัยเขาเห็นนะครับ เขาเห็นว่าเราจ่อจะทิ้งร่มแน่ๆเห็นเราจ่อจะทิ้งร่ม สูงขวาสูงขวาขึ้นไป มานี่ ขึ้นไปหมด ปิดเกม ปิดเกมปิดเกม ขึ้นนี่ ไปนี่ ลงไป ลงนี่ หนี มานี่ ขึ้นไปครับผม มานี่ มานี่ เข้าไป เอาละครับรอคู่แข่งจับกินเหรอ กินไม่ได้มันกินไม่ได้อยู่แล้วงานนี้เรียบร้อยครับ จับกินนี่คือเรียบร้อยเลยนะหมดสิทธิ์เลย <coughs> ขึ้นไปครับ ไป ขึ้นมานี่ ไปบางท่านเรียกแต้มนางพญานะครับ เขาเรียกว่าสูงขวานางพญา บางท่านเรียกนางพญานะ <laughs> บางท่านเรียกแต้มนางพญา ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไปนี่เอาแล้วครับ เจอของแข็งแล้วงานนี้ เจอของแข็งแล้ว พังไปเลยดีกว่า พังไปเลย นี่กินมานี่แล้วก็ลงไปเซตตรงนี้ไว้เลย1กัก2นะครับ ผมว่าน่าจะดูดีนะถ้า1กัก2ได้ ทีนี้เราก็ไปจูงนางเข้าหอ เราจูงนางเข้าหอดีกว่า คำว่าจูงนางเข้าหอคือไปพาพวกไปเข้าฮอตนะครับเนี่ยครับ ต่อไป แล้วไปจูงเอาหมายเลข11เข้าฮอตนะครับ <laughs> ภาษาหมาฮอตก็เรียกจูงนางเข้าหอ ไปจูงนางเข้าหอ ถ้ามานี่เขาต้องมานี่หลุดแน่ๆ ค้ำไว้ก่อนอย่าเพิ่งให้หลุดอย่าเพิ่งให้หลุดตอนนี้ ค้ำไว้ก่อนนะครับ ให้เขาช้าๆไว้ก่อน อย่าเพิ่งเร็วอย่าเพิ่งเร็ว อย่าเพิ่งเร็วอย่าเพิ่งเร็ว นั่นไงเขาเดิน2มา7เอ้ย2มา6ยากแล้ว เพราะว่าเราจะเดิน11ไป7ได้นั่นแหละครับ ไปแล้วทีนี้ทำให้เขาเดินลำบากแล้วให้กิน2กินสิเนาะก็ต้องกินสิ กินมา ก็ต้องกิน อ๋อเขายอมโอเคครับ ขึ้นมา ไป เอาขึ้นมา อุ้ยโทษทีมือโดน เคลื่อนเลยมานี่ ก็ขึ้นไปงานนี้ ขึ้นมาก็ค้ำต่ออยู่แล้วครับเราค้ำไว้แล้วตัวนี้ไม่ต้องไปต่อยาก เพราะเราค้ำไว้แล้วงานนี้ สูงขวามันเล่นดีเหมือนกันนะ <laughs> พูดถึงว่า ผู้ติดตามขอมานะครับขอบอกว่าเล่นสูงขวาให้สัก2 EP หน่อยยังมีอีก1 EP นะ มีอีก1 EP นะครับ EP นี้เสร็จก็มี EP ต่อไป อยากได้แต้มไหนก็ขอมาครับส่วนผลการแข่งขันผมไม่รับประกันนะ ผลการแข่งขันไม่ขอรับประกันนะครับว่า จะออกมา perfect หรือเปล่า กินไหนก็เหมือนเดิมนะครับกินไหนก็เหมือนเดิม กินมานี่ ขึ้นนี่ ไปนี่อย่าขึ้นมานะถ้าขึ้นมา19นี่โดนทันทีนะครับโดนต่อ3เลย ผมไม่รับประกันความ perfect ว่าจะ perfect หรือเปล่า มานี่ ขึ้นนี่ มาแล้วเขาจะไม่ เขาพยายามที่จะมาต่อขึ้นไป เบียดเข้ามา เบียดขึ้นไป นี่ดูไม่ดีเลยนะเกมนี้เนาะ เราดูไม่ดีเลย เราดูไม่ดี ไปนี่ครับ ไปเข้าฮอต เราดูไม่ดีซะเลยไป ขึ้นมานี่ ไปครับไปตามเนื้อผ้านี่แหละเห็นตรงไหนโล่งๆก็ไปอุ้ย จะฆ่าฮอต ไปนี่ก่อนบังไว้ก่อน จะฆ่าฮอตเฉยเลย ฆ่าฮอตเฉยเลยงานนี้ เข้าฮอตไป ขึ้นนี่ แทรกไป มานี่ เข้ามานี่ มานี่ อ๋อไม่ได้ ขึ้นไปเข้าฮอต เขาจะมาจับท้ายเรา ไปเข้าฮอต ขึ้นนี่ เข้านี่ครับ เข้ามานี่ ไปนี่ครับ มานี่ จะมาต่อสอง หลบ <laughs> หลบหลบหลบ เอาไงดี เอายังไงดี ไปนี่ครับ ถอยมา ขึ้นนี่โอ้ย ชบ ขาฮอตไปก่อน มาหรือยัง เวลาจะหมด เวลาจะหมดแล้ว ชิดมุมแล้ว จับนี่เตรียมต่อ เอาฮอตออกไม่ได้โดนกิน เวลาหมดจ้อยโอเคครับ เรียบร้อยครับ สูงขวา